วันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตรวจเยี่ยมศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนและมีการติดตามมาตรการป้องกันและการแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเราติดตามบรรยากาศที่น่านได้กับคุณสิทธิชัยทรัพย์สินผู้สื่อข่าวจาก NBT ภูเก็ตเชิญค่ะ
วันนี้ครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในการเปิดตัวโครงการ Phuket Sandbox เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้มีการเยี่ยมชมการบริหารจัดการการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่อันดามันพร้อมทั้งประชุมในการพิจารณาการป้องกันนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้มีการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและเป็นประธานเปิดตัวโครงการ Phuket Sandbox ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หาดป่าตองเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดและความสวยงามของชายหาดที่จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศให้มาท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นโดยพื้นที่เป้าหมายนะครับที่ได้มีการกำหนดจังหวัดชายฝั่งทะเลเจ็ดจังหวัดครับประกอบไปด้วยจังหวัดตราดระยองชลบุรีสุราษฎร์ธานีตรังกระบี่และภูเก็ตโดยได้มีการดำเนินการเรื่องของแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติกระยะที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาเป็นกรอบแนวคิดในการจัดทำมาตรการดำเนินการ สี่ มาตรการด้วยกันครับมาตรการที่หนึ่งก็คือการส่งเสริมการผลิตและขยายขอไปครับและการขายบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาตรการที่สองรณรงค์ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาตรการที่สามการจัดการขยะอย่างถูกหลักวิชาการและมาตรการที่สี่ครับการเก็บขยะตกค้างบริเวณชายหาดและในทะเลซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้นะครับก็คือการยกเลิกการผลิตการขายพลาสติกชนิดใช้ครั้งเดียว จำนวนไม่น้อยกว่าสามชนิดครับผู้บริโภคใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าร้อยละแปดสิบจำนวนผู้ประกอบการท่องเที่ยวใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร้อยละแปดสิบตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้มีการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นในการเก็บรวบรวมและการคัดแยกขยะและมีระบบการจัดเก็บขยะและคัดแยกขยะพลาสติกอย่างถูกหลักวิชาการมีการป้องกันนะครับการหลุดรอดของขยะจากแม่น้ำลำคลองสู่ทะเลและที่สำคัญก็คือไม่มีขยะตกค้างในบริเวณชายหาดและในทะเลครับ และนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแวะสักการะหลวงพ่อแช่มที่วัดชัยธารารามหรือว่าวัดฉลองวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ตครับซึ่งก็มีประชาชนนะครับมารอต้อนรับอย่างเนืองแน่นโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเขียนลงสมุดเยี่ยมนะครับใจความสำคัญว่าผมดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาจังหวัดภูเก็ตได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากพี่น้องประชาชนและได้มาวัดฉลองเป็นครั้งแรกขอส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดครับ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปยังศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมและรับฟังรายงานผลการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันและศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรินธารภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันครับทางศูนย์ได้มีการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากที่เกยตื้นจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ตัวทั้งเต่าทะเลโลมา วาฬ พยูน ฉลาม และกระเบนราหูรวมถึงได้มีการปล่อยสู่คืนสู่ทะเลนะครับโดยคิดอัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ประมาณร้อยละแปดสิบครับและก็จากการที่สาเหตุส่วนใหญ่นะครับการเสียชีวิตของสัตว์ทะเลเนี่ยโดยเฉพาะเต่าทะเลครับเสียชีวิตนะครับจากปัญหาขยะทะเลเนี่ยถึงร้อยละสี่สิบ ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับให้มีการสร้างความเข้าใจเรื่องของปัญหาขยะให้กับประชาชนและขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการเยี่ยมชมนะครับบอกว่าให้ศึกษาข้อมูลความรู้นะครับและขยายเพิ่มส่วนแสดงนิทรรศการครับให้กับสัตว์ทะเลหายากเพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรฐานและก็เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่สนใจพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยครับ จากนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานการประชุมการพิจารณามาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มจังหวัดภูเก็ตที่ห้องประชุมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดภูเก็ตซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการรายงานถึงสถานการณ์ภัยพิบัติของจังหวัดภูเก็ตอธิบดีกรมทรัพยากรทางธรณีได้รายงานเรื่องของผลการศึกษาโครงการทางธรณีที่ผ่านมาโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการเร่งแก้ไขในพื้นที่สีแดงหากว่าเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนอาจจะเกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเพื่อที่จะลดผลกระทบและความสูญเสียในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนครับ โครงการดังกล่าวนะครับก็เป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาลครับที่ต้องการที่จะยกระดับสำหรับพื้นที่การท่องเที่ยวตามวิสัยทัศน์ Ignite Tourism Thailand ครับและก็รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมไปถึงอีเวนต์ขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาในประเทศไทยซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองนะครับก็ได้มีการกำหนดให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวด้วยครับ